กาญจนบุรี War Cemetery หนึ่งเก้าสามเก้าถึงหนึ่งเก้าสี่ห้า ครับสุสานนะครับสุสานคน สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง กาญจนบุรี War ครับสุสาน เราเข้าดูสุสาน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อืม แผ่นดิน กับผม บรรยากาศ อยู่ สุสานครับดูเบื้อง บรรยากาศสุสาน ของญาติพี่น้องใครมั่งเดินดู อืม อืม บรรยากาศครับผม อ่ะ มีธงชาติอังกฤษก็มี จากที่ไหน อายุยี่สิบหกปีอายุสามสิบเอ็ดปี มิลเลอร์โอ ทหารฝรั่ง ที่มาตายอยู่ สงครามอยู่ที่ สงครามโลกครั้งที่สองครับผมบรรยากาศดูหลุม นี่ครับผมบรรยากาศ หลุมมาจากไหนนะ แมนมาจากเมืองแมนเชสเตอร์ลิงเมด อายุยี่สิบแปดปี โอ้ ยี่สิบห้าเทียนเมตายวันที่ยี่สิบห้าโอ้โห บรรยากาศ ศาสนาคริสต์ ที่ไม่ได้กลับบ้านไปมาสงคราม อืม นี่เป็นแถวแล้วครับผม แต่ก็น่าจะไม่มีอะไรหรอกครับมีแค่ป้ายแต่ดีตั้งไว้ หรือเปล่าก็บรรลุ ไม่น่ามีกระดูกไม่น่ามีอะไรคนฝังไว้นี้ อืมครับผมบรรยากาศรอบๆอืม ครับ ดูให้เป็นแถวครับผม สุดเดอ โรยัลอาร์มี่อาเดน เดอะเลสเตอร์ซิตี้เลสเตอร์ เมืองเลสเตอร์โกลเด้นไฮ สวิสฮาร์ด ไฟกระแปบ่ออกอ่านบ่ออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง มองคนมาวาง นี่คืออะไรนะ <coughs> ไม้กางเขน บรรยากาศ คนละชื่อ นี่ครับผม แถวนี้คงไม่ออกมาสู้รบกันมั้ง ตอน กลางคืนกลางคืน เดินรอบ บรรยากาศ ทาง อยู่จากด้านหน้าไปด้านหลังไปด้านหลังไปด้านหน้า อืม มือถือดี อืม ครับผม นี่จะเป็นบ้านเรือนรอบๆเลยครับผมสมัยนี้ก็ไม่ได้กลัวกันแล้วมั้งไม่มีอะไร เป็นที่สุสาน ไว้ รำลึกเฉยๆครับผม แต่ก็ไม่น่ามีมี มีใครมาหาไม่นอสมัย ชื่อ ของญาติพี่น้องเขา แอล เอ Wutter อ๋อค่ะ ค้นหาอะไรชื่อไม่เจอดอกข้าน้อย สเวตชื่อใครมั่งเนี่ยเดอะ เชียวูชเนม โอ้อ่านไม่ออกเว้ยภาษาทางไหนนั่นเด็กน้อย อ่านกัน ครับ Captivity มาเดินดูก่อน บรรยากาศครับผม จักกี่พันคนกี่หมื่นคนตายเรียงรายอยู่นี่ ไม่ได้กลับบ้าน พามาเดินดูครับผม บรรยากาศ ข้างๆก็จะเป็นสุสานของไทยแล้วก็จีนอยู่ฝั่งนู้นครับผม นู่นจะมีจีนกับไทย โอ้ธงชาติออสเตรียหรือออสเตรียอันนี้ สงสัยมีเจ้า คนมา เจ้าของพื้นที่ ญาติพี่น้องเขามาดูครับเห็นธงชาติปักไว้ นี่ทางนี้ก็มีครับผม อ่ะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าเราจะพาไปในของเมืองกาญติดตามครับผม เจอกันบ๊ายบาย บรรยากาศครับตอน เช้าเช้าสามสี่โมง สุสาน อยู่ที่เมืองกาญนะจ๊ะ ไว้เจอกันจ้ะ โอ้นก คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าสามเก้า ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า แผ่นนี้ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสุสานเป็นสมบัติของประชา ชาวไทยที่อุทิศให้สถานที่พักตลอดกาลสำหรับทหารเรือทหารบกและทหารอากาศผู้ซึ่งได้รับเกียรติณที่นี้